เรื่องในจักรวาลนี้มันมีอยู่ว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่ด้วยกันสองคน จะเรียกว่าสองคนก็ไม่ถูกแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องเจ้าตัวน้อยอยู่ จะเป็นคนที่สามในครอบครัว โดยปกติทุกวันยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ สามีของเธอจะออกไปทำงานตลอด ซึ่งเธอก็จะเป็นแม่บ้านคอยช่วยเหลือในการจัดการเรื่องงานบ้านทำความสะอาดนู่นนี่นั่นตลอด เพื่อที่จะลดภาระงานของสามีเธอบ้าง แต่จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังทำความสะอาดถูพื้นอยู่นั่นเอง เธอก็สังเกตเห็นว่ามีหน้าต่างบานหนึ่งกำลังเปิดอยู่ ทั้งๆที่บานนั้นเธอก็ปิดไปแล้ว ทันใดนั้น มีมือข้างหนึ่งมาแตะที่ไหล่ของเธอ และอีกข้างมันก็กระซวกท้องเธอ กว่าสามีจะกลับมาเห็นก็สายไปแล้ว ตำรวจล้อมหน้าบ้านของเขา เขาได้วิ่งเข้าไปดูด้วยท่าทีที่เป็นห่วงว่าภรรยาของเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า แน่นอน กลายเป็นศพไปแล้ว
หา หรือว่า
ใช่ เธอตายพร้อมกับลูกในท้องของเธอ ที่จริงฉันเคยได้ยินว่าเจ้า Hangman นั่นน่ะมันเคยต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งมาแบบเยอะมาก บางคนก็แพ้ไปแล้วก็พบกับความตาย บางคนก็หนีไปได้ หรือบางคนก็ชนะเขาได้ แต่สาเหตุที่ชนะส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะว่าร่างกายของ Hangman ไม่สมบูรณ์ในช่วงนั้น แต่ยังไงฉันก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะว่านี่เป็นเรื่องที่ฉันได้ยินมาอีกทีนึง อาจจะไม่ตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้
อืม จะฟังหูไว้หูก็แล้วกัน